เรื่องคอร์รัปชันไง
อา
ใช่ไหมฮะเมื่อกี้พี่เต้นก็บอกเองนะครับปัญหาคอร์รัปชันก็เป็นปัญหาใหญ่
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วเราก็แปลกใจครับนะเพราะว่าเหตุผลที่เขาเข้ามา
อืม ครับ
นะฮะเสียสละเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย
ครับ
นะครับก็เพราะอยากจะมาปราบคอร์รัปชันด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือประเด็นนี้นะครับเป็นเรื่องประเด็นที่ครม.ใช่ไหม
ครับ
ครม.เคาะแผนปฏิบัติการต้านทุจริตระยะ
เป็นปฏิบัติการครับ
เป็นปฏิบัติการขำเลยเหรอฮะ
ครับผม
ขำนำไปเลยนะรอฟังก่อนสิครับ
เป็นเป็น operation นะเออครับผม
เป็น operation เป็นปฏิบัติการต้านทุจริตระยะ
ครับ
ห้า ปีครับ
นี่
ใช้งบ สามจุดเจ็ด พันล้าน
โอ้
ตั้งเป้านะครับว่าปี หกหก เนี่ยนะครับอันดับ
อืม
ซี พี ไอ เนี่ยไม่เกิน ห้าสิบสาม ครับ
ครับผม
คุณรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าครม.เนี่ยมีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการด้านการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับระยะ ห้า ปีก็คือตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปถึง เจ็ดสิบ นะครับ
อืม
ตามที่สำนักงานปปช.เสนอนะฮะพร้อมทั้งเห็นชอบโครงการภายใต้แผนปฏิบัติการนี้ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยนะครับหกร้อยห้าโครงการครับ
หกร้อยห้าโครงการในปฏิบัติการนี้นะฮะ
ใช่ครับโดยใช้วงเงินไปทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ
ครับผม
สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
ครับผม
นะครับผม
ครับ
โดยสรุปแผนต้านโกงเนี่ยนะครับมีเป้าหมายอยู่สองระดับด้วยกันก็คือประเทศไทยต้องปลอดการทุจริตและประพฤติมิชอบ
เขาใช้คำว่าปลอดเลยนะครับ
ปลอดการทุจริตและประพฤติมิชอบครับ
ปลอดเลยนะครับ ครับ
ซึ่งไทยเนี่ยต้องมีผลการประเมินดัชนีการรับรู้การทุจริตเนี่ยนะครับหรือว่า Corruption Perception Index ซี พี ไอ เนี่ยขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติเนี่ยนะครับที่สูงขึ้นโดยแผนต้านโกงนี้นะครับได้กำหนดไว้เลยนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซี พี ไอ ของประเทศเนี่ยต้องติดอันดับไม่เกิน ห้าสิบสาม
อืม
หรือได้คะแนนไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเอ็ด คะแนนจากที่คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ
ครับผม
ส่วนในปีต่อๆไปอันนั้นคือปีเริ่มต้นนะ
ครับ
ปีต่อๆไปก็ตั้งเป้าไว้นะครับว่าหลังจากมาเป็น หกสิบเจ็ด แล้วเนี่ยก็ต้องติดอันดับไม่เกิน ห้าสิบเอ็ด
อืม
พอเป็น หกสิบแปด เนี่ยต้องติดอันดับไม่เกิน สี่สิบแปด
อืม
เป็น หกสิบเก้า เนี่ยติดอันดับไม่เกิน สี่สิบห้า และ เจ็ดสิบ เนี่ยต้องติดอันดับไม่เกิน สี่สิบสาม ครับ
ครับผมนะฮะ
พี่เต้น ประเด็นนี้คือประเด็นที่เอา
คือ
อันนี้อันนี้
จริงเอาจังนะ
อันนี้ฟังดูที่ไล่มาห้าสิบสาม
อืม
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสามเนี่ยนะฮะเป็นแผนปราบทุจริตหรือแผนลดน้ำหนักครับ
ครับ ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ให้ให้อันดับการทุจริตมันอยู่แบบในระดับที่แบบไม่โหดร้ายอ่ะ
คือ
อ๋อที่
คือ
อ่า
ไล่ขั้นลงมาเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
คือเขาบอกว่าเนี่ยปีหน้าก็คือปีหกหกเนี่ย
ครับ
ต้องติดอันดับไม่เกินห้าสิบสามนะก็คือหมายว่าคะแนนเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบเอ็ดคะแนน
อืม ครับ
แต่ในยุคของรัฐบาลประยุทธ์นะครับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยนะครับอ่ะตั้งแต่ห้าแปดก็ได้อ่ะ
ครับ อ่า
เออห้าแปดเนี่ยคือได้ไม่เคยแตะสี่สิบคะแนนเลยครับ คือสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด อยู่แค่ประมาณนี้ฮะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงต้องการว่าปี หกหก พอตั้งโครงการนี้มาเนี่ยทำไมเขาถึงต้องการอยู่อันดับที่
อืม
ห้าสิบเอ็ด
เออ
เพราะตอนปี ห้าแปด เนี่ยอยู่อันดับที่ เจ็ดสิบหก
อืม
ห้าเก้า เนี่ยอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หกสิบ เนี่ยอยู่ เก้าสิบหก พอมา หกหนึ่ง เป็น เก้าสิบเก้า
เออ
พอปี หกสอง เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับพอปี หกสาม เป็น หนึ่งร้อยสี่พอมาถึงปี
พอแล้วมั้ง
หกสี่
<laughs> ปีหกสี่ร้อยสิบฮะ
ปี หกสี่
ฮะ
หนึ่งร้อยสิบ
แต่เขาอยากกลับไปอยู่อันดับเท่าไหร่นะห้าสิบสามครับ
อ่าแล้วก็ในปี หกสี่ เนี่ยอยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบ
นี่นี่
จากจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศแล้วก็ได้ สามสิบห้า คะแนน
ปาล์มกระจร
ฮะ
ฮะ
ผมว่าโครงการนี้เนี่ย
ฮะ
อำมหิตอำมหิตมากนะคุณ
อำมหิตเลยเหรอฮะ
อำมหิตมาก
ครับ
ทำไมฮะ
ประการที่หนึ่งนะ
ครับ
ครับ
คุณอยู่มาจนอายุสภาเหลือสามเดือนสี่เดือนเนี่ย
เออ
ครับ
คุณเพิ่งมาประกาศมาตรการ
ครับ
ปราบทุจริตนะ
ครับ
อ่า
นี่นี่ก็อำมหิตมากแล้วนะ
โอ้โหนี่โหดแล้ว
มาปราบอะไรเอาป่านนี้
อ่า
เออ
ควรจะเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาด้วยซ้ำ
เออ
อ่า
อำมหิตที่สอง
เออ
ตั้งเป้าหมายเลย
ครับ
จากว่าปีนี้อยู่ร้อยกว่า
ครับ
ครับ
ปีหน้าต้องอยู่ห้าสิบสาม
ครับ
เออ
แต่ปัญหาว่าปีหน้ารัฐบาลไม่อยู่ไงครับ
เออ นั่นน่ะดิ
คุณนึกออกไหม
ครับ
คือ ต่อให้ปีหน้าเนี่ย
ครับ
มันจะเหลือสักแปดสิบเนี่ย
เออ
อ่า
ไม่ได้ตามเป้า
เออ
ไม่ได้
ไม่ต้องรับผิดชอบไปแล้วครับ
ครับผม
อ๋อ
ไม่รู้ไปอยู่ไหนไง
เออจริงด้วย
อ้าว
ฮะ
เออ
อ่าแล้วประเด็นเรื่องสัญญาต้องเป็นสัญญาแล้วครับ
เออ
ก็สันดานก็ต้องเป็นสันดานนะครับ คือมันเป็นแบบนี้
ครับผม
คือผมนั่งฟังเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่อำมหิตนะ
ครับ
ฮะ
แล้วมันเป็นตลกร้ายอ่ะคุณ
ครับผม
สี่ปีนะฮะ
ฮะ
เออ
หกหกเอาเท่านี้เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ย
อ่า
เออ
ลำดับลดลงมาจนถึงสี่สิบกว่า
ใช่ครับ
เออ
โดยที่เขาไม่อยู่รับผิดชอบ
ครับผม
แล้วคุณตั้งเป้า มันมีด้วยแหละครับการทำงานใหญ่ขนาดนี้ตั้งเป้า
ฮะ
เออ
เออ
ประกาศลำดับประกาศตัวเลขชัดเจน
อ่า
แล้วไม่รู้ใครทำ
คือในมุมมองพี่เต้นก็คือว่าอำมหิตหนึ่งก็คือทำซะช้าเชียว
เออ
ใช่
อันที่สองก็คือว่าเผลอๆทำเสร็จแล้วถ้าไม่ได้ตามเป้าประสงค์ไม่ต้องอยู่รับผิดชอบด้วย
เออ
ก็รัฐบาลมันเปลี่ยนไงครับ
ฮะ
เออ
อ้าวถ้าบางคนบอกว่าคุณแน่ใจได้ยังไงพลเอกประยุทธ์อาจจะกลับมาเป็นนายกอีกทีก็ได้
เออ
ครับ
แต่ว่ามันคนละรัฐบาล
เออมันเปลี่ยนแล้วไง
อ่า
อ่า
เออ
ซึ่งอันนี้เป็นโครงการของรัฐบาลนี้เขา
ใช่
อืมอืม
ก็ขนาดพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อ๋อ
แกอยู่ปีที่หกปีที่เจ็ด
ฮะ
แกบอกว่าปัญหาปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากรัฐบาลที่เละชุดที่แล้ว
ครับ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 อ๋อประมาณนี้ประมาณนี้อ่า
อ๋อ
อ่า
ครับครับครับ
ผมไม่ผมไม่ผมไม่ได้อยากมาเป็นนายกหรอกผมก็เป็นเสียสละมา
เออ
อ๋อครับใช่ครับ
ว่าปัญหาที่มันเกิดมันไม่ใช่ว่าผมแก้ไม่ได้แต่ว่ามันปัญหารัฐบาลที่ชุดที่แล้ว
เออ
ครับผม
เออ
แต่แกเป็นมาสี่ห้าปีหกเจ็ดปีแล้วคุณ
ครับ
ฮะ
นึกออกไหม
ผมครับผมแต่มันคนละ
ฮะฮะ
เนี่ยเนี่ยมัน
รัฐบาล
นั่นน่ะเป็นแบบนี้
เออ
อ๋อ
ดังนั้นเรื่องนี้นะครับด้วยความเคารพนะมติครม.ก็ถือว่าเป็นเรื่องราชการ
ครับ
ครับ
แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันเหลวไหลฮะ
อืม
อืม
คุณจะเอาตัวชี้วัดอะไร คุณจะเอาฐานความรับผิดชอบตรงไหน
ครับ
คุณจะเอารูปธรรมอะไรมาบอ
อืม
อืม
กว่าคุณจะทำได้จริงๆ แล้วประกาศเป้าหมายซะโลดโผนเลยนะครับจากอันดับร้อยกว่ามาอันดับห้าสิบสามอะคุณ
เออเออ
โอ้โห ดีมันดีดตัวไงมันดีดตัว
เออ ประมาณว่าเจอใครทุจริตต้องเอาตายกันนะครับนั่นน่ะ
อาครับผม
อ๋อ
ลำดับมันถึงได้ลดลงมาเท่าตัวขนาดนั้นอ่ะ
อา
เออเออ
แต่ว่าก่อนที่จะวิเคราะห์ไปเพิ่มเติมเนี่ยเรามาดูเรื่องเอ่อเป้าหมายก่อนไหมเขาทำเขามีเป้าหมายนะพี่เขามีเป้าหมายนะพี่
ครับ อา เขามีเป้าหมายเขามีเป้าหมายเขามีเป้าหมาย
ใจคอคุณยังเอาเป้าหมายมาพูดกับผมอีกเหรอ
เป้าหมายมีเพราะว่าจริงๆแล้วประเด็นมันมีจำนวนเงินถึง
เออ
สามพัน กว่าล้าน
ครับ
ถ้าทำแบบไม่มีเป้าหมายเนี่ยประชาชนก็อาจจะไม่พอใจได้
อ่าหกร้อยกว่าโครงการ
หกร้อยกว่าโครงการนะครับผม
หกร้อยครับ
เรามาดูเป้าหมายที่หนึ่งนะครับพี่เต้นครับเป้าหมายที่หนึ่งคุณผู้ชมด้วยนะครับเป้าหมายก็คือประชาชนเนี่ยนะครับมีวัฒนธรรมและพฤติกรรมซื่อสัตย์สุจริตครับ
อืม
อันนี้เนี่ยอยู่ในจำนวนสามร้อยสามสิบเอ็ดโครงการ
ครับ
เฉพาะประเด็นเป้าหมายที่หนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทอันนี้เป้าหมายที่หนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็ทำอะไรกันครับนั่น
<laughs> ประชาชนมีวัฒนธรรมและพฤติกรรมซื่อสัตย์สุจริต
โอ้โฮนี่วัฒนธรรมเลยนะ
มี
วัฒนธรรมนี่มันต้องเหมือนอารมณ์แบบ
วัฒนธรรมซื่อสัตย์สุจริต
คือมันต้องมันต้องทำกันจนเป็นนิสัยนะ ใช่ไหมจนกลายเป็น
ใช่
คือทำทำเหมือนๆกันน่ะจนกลายเป็นวัฒนธรรมอะ
อืม อ่า
แล้วคือจะให้มันเกิดขึ้นภายในปีเจ็ดสิบให้เป็นวัฒนธรรมเลยเหรอฮะ
แต่ประเด็นที่มันเหมือนกันก็คือว่าเขาบอกเป้าหมายนะแต่เขาไม่ได้บอกวิธีไปอะพี่เขาไม่ได้บอกวิธีไปสู่เป้าหมายนั้นแต่ไม่เป็นไร
อืม
ก็เขาไม่ต้องทำ
<laughs> ไม่แล้วก็ไม่ต้องวิธีไปก็
เออ
โยนเงินไปแล้ว
อ๋อก็คนไปทำก็ไปทำเอา
เออก็เงินภาษีประชาชน
แต่บอกเป้าหมายไปแล้วว่าอยากให้เกิดอะไรขึ้น
น่าใช่ไงเออ
อ่ะดูเป้าหมายที่สองนะครับเป้าหมายที่สองก็คือคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยจะต้องลดลง
ครับ อืม
นะครับผมอันนี้มีจำนวนอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสองโครงการ
ครับ
ประมาณหกร้อยล้านนะครับผมเป้าหมายที่สามก็คือการดำเนินคดีทุจริตมีความรวดเร็วเป็นธรรมโปร่งใสไม่เลือกปฏิบัติ
อืม โอ้
จำนวนหนึ่งร้อยสิบสองโครงการอันนี้ก็คือประมาณสามร้อยกว่าล้านบาทอันนี้ก็คือสามเป้าหมายมีวัฒนธรรมและพฤติกรรมซื่อสัตย์สุจริตคดีทุจริตประพฤติมิชอบต้องลดลง
อืม อืม
คดีทุจริตเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเป็นธรรมโปร่งใสไม่เลือกปฏิบัติสามเป้าหมายนี้ พี่เต้น โอเคไหมฮะ
คือ โอ้ย
<laughs> โอ้ยอย่างงี้เลยโอ้ยเลย
ผมได้ยินข่าวนี้แล้วจริงๆฮะผมย้ำอีกทีนะ
ฮะ
ฮะ
ผมว่าเป็นเป็นเรื่องเหลวไหลมากอ่ะเอาละการปราบปรามทุจริตเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะ
ครับ อา
ครับ
เป็นเรื่องมีเนื้อหาสาระ แล้วก็เป็นเรื่องที่ประชาชนเขาคาดหวังอ่ะ
มันสำคัญน่ะ
อืม
อ่า
ครับ
ฮะ
แต่เห็นท่าทีของรัฐบาลเห็นการวางแผนวางโครงการอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย
ครับ
มันมันหวังอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ฮะ
อืม
คือผ่านครม.วันนี้นะกว่าจะมีงบประมาณกว่าจะไปทำโครงการหกร้อยกว่าโครงการนู่นนั่นเนี่ย
ฮะ ครับ
ยุบสภาแล้วครับ
อ่า
จบพอดี
อ่าจบพอดี
จบพอดี
ไม่ต้องอะไรกันเลยนะครับแล้วรัฐบาลชุดใหม่ที่เข้ามาเนี่ย คุณจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขามาเห็นหกร้อยกว่าโครงการเนี่ยแล้วเขาจะเอาด้วย
อืม
อืม
เผลอๆเขาแก้อีกนะฮะ
อืม
ครับ
เพราะว่ามันจะทำยังไงครับใช้งบ สองพัน กว่าล้านให้ประชาชนมีวัฒนธรรม <laughs> ซื่อสัตย์สุจริตนี่มัน
นั่นเลยดิฮะ
มันยังไง
งงฮะเออ
เออมันมันต้องใช้ใช้เงินแล้วจัดกิจกรรมรูปธรรมแบบไหนครับ
ครับ
อาจจะเป็นการจัดเสวนาให้ความรู้ไหมครับ
แล้วคนก็สุจริตเลย
อาเป็นวัฒนธรรมเลย
ใช่ครับผมว่าอ๋อรู้สึกได้เลยว่าควรสุจริตแล้ว
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้มัน สองพัน กว่าล้านมันอาจจะพูดเยอะก็ได้ไงพี่
จนสุจริตกันไปข้างหนึ่ง
จนสุจริตมาพูดจนสุจริต
เออ เอาไม่ไม่สุจริตเอางบไปอีก
เอางบไปอีกแล้วเดี๋ยวไปพูดใหม่แ
เออ
เออ
ต่ที่ประชาชนลำบากที่หลายๆคนจะพูดก็คือว่าเหมือนประมาณแบบเอ่อคนที่มีความตั้งอกตั้งใจจะมาพูดให้เราสุจริตเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่มีไม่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 เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยฮะหมายถึงว่าคนที่มาบอกเราอะไรอย่างเงี้ยอัน
อืม
อืม
นี้ประชาชนก็จะลำบากเหมือนกันเพราะอาจจะตัวอย่างมันไม่ได้
อืม
มันก็อาจจะมีภาพที่เป็นรูปธรรมค่อนข้างยากหน่อย
ครับ
อืม
นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับ <laughs> นี่คุณพงษ์ภาพบอกว่าตั้งเป้าขนาดนี้แปลว่าที่ผ่านมาไม่ได้ปราบโกงเลยเหรอเออ
เขาปราบตั้งแต่วันแรกแล้วมั้งก็เขาบอกเขาเข้ามาปราบโกงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นะฮะ
คุณแม็กซิสบอกว่าเฮ้ยวันนี้เดือดวันนี้เดือดอ่าครับผมอ๋อคุณชาญบอกว่าเอ้าก็นี่ไงก็ปราบคอร์รัปชันด้วยการจัดจัดเนี่ยจัดบอร์ดไง
เออ อ๋อโอเค โอเคได้
<laughs> เวลาอยู่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออครับผมจัดบอร์ดต้านโกง